สวัสดีจ้าพี่น้องใกล้24มื้อแล้วจ้ะ สิพาย่างเลาะไก่อีกจักรอบเนาะจ้ะเนาะ ย่างเลาะเบิ่งว่าตัวใด มันตายเนาะจ้ะเนาะ ก็เจอตัวตายเลาะเช้าเลาะแลงจ้ะ ครับตัวใดที่ว่าเขาเป็นหวัดบ่เซาเนาะจ้ะเนาะมันก็สิมีหลงเหลืออยู่จ้ะ ตัวใดที่ว่าเขาเป็นหวัดบ่เซาเขาก็สิได้ยินเสียงหวัดอะจ้ะ เขาก็ ยืนเหงายืนหลับ อาจสิมีจ้ะตามมุมตามหยังก็ต้องย่างคันพ้อช่วงนี้ก็ฟ้าว จับคัดแยกออกนะจ้ะเนาะ คัดแยกไปอยู่ท้ายพัดลมจ้ะ นี่แหละจ้ะไก่23มื้อเนาะจ้ะเนาะ ผ้าชิ่งที่บอกก็นี่แหละจ้ะสีฟ้าๆนี่ คือว่าเอาลงเพราะว่าสิได้ประหยัดพัดลมจ้ะเขาสิได้บังคับทางลมใส่โตไก่เนาะจ้ะ เขาเปิดพัดลมก็สิบ่ได้เปลืองแรง ค่ะสิ่งจ้ะ แล้วก็ ช่วงนี้แกบก็ต้องแห้งๆจ้ะ ตั้งแต่เฮาเฝ้าเฮากลับแกบมาแต่พุ่นมันก็แห้งแล้วล่ะจ้ะ ใส่พัดลมหลายๆแล้วกลับแกบ ออกก็บ่ชื้นจ้ะ แมงวันก็ต้องกำจัดนะจ๊ะเนาะแมงวันภายในฟาร์มไก่ก็ต้องอย่าให้มีรบกวนไก่หลายนะจ๊ะคันรบกวนไก่หลาย เขาก็สิบ่กิน นี่แหละจ้ะภายในเล้าไก่แมงวันก็ต้องกำจัดออกจ้ะ ไก่ตายก็ต้องเก็บออก บ่ให้เขารบกวนไก่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่ให้มันส่วนน้อยที่สุดจ้ะแต่ว่าเขามีแล้วเรากำจัดเขาแล้วเขาสิบ่แพร่ปานใดเพราะว่าคอกมันบ่เปียกเนาะจ้ะเนาะเขาวางไข่บ่ได้ คอกแห้งน่ะเลี้ยงไก่ เฮ็ดให้เลี้ยงไก่น้ำหนักดีจ้ะ พัดลมถึงคอก แห้ง แล้วก็อยู่ที่ พัดลมคอกแล้วก็ อาหารน่ะจ้ะอาหารสารเสริมหมู่ที่ทางเขาจัดมาให้เนาะจ้ะเนาะ ปัจจัยหมู่นี้ก็เฮ็ดให้ไก่เจริญเติบโตดีจ้ะ ตอนนี้ขึ้นชั่งเมื่อกี้ก็สิอยู่ โลละอิหยังประมาณโล3โล4 23มื้อเนาะจ้ะเนาะตัวใหญ่เขาจ้ะเฉลี่ยอยู่ในฟาร์มก็อยู่ที่โล2จ้ะ ตัวผู้เนาะจ้ะเนาะในส่วนของตัวผู้ ถ้าเป็นตัวแม่ก็สิอยู่โลหนึ่งจ้ะโลหนึ่งโล น้อยๆล่ะจ้ะส่วนตัวแม่ สำหรับไก่23มื้อก็ถือว่า ขนาดสิตามเกณฑ์น่ะจ้ะ ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะจากที่เคยเลี้ยงมานะจ๊ะเนาะ พุ่นละไก่จับออกปิดเล้าจะค่อยสิเพราะว่าไก่เฮาได้น้ำหนัก ได้กำไรหรือบ่ได้จ้ะ ตอนไก่น้อยมันก็วัดหยังบ่ได้ปานใดดอกจ้ะ แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่ตามเกณฑ์อยู่ ขาดไก่น้อยก็ทันได้เก็บออกหมดอยู่ แต่สองคนเนาะจ้ะเนาะมันก็ ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเมื่อยอยู่จ้ะเทอาหารเช้ากับแลง มื้อละ46ถุงจ้ะถุงละ30โล แต่ว่าก็เมื่อยเป็นช่วงปิดเล้าแล้วก็สำบายจ้ะอุณหภูมิตอนนี้ก็ตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่26 27อุณหภูมิก็ถือว่าพอดีอยู่เนาะ แต่ว่าคันแดดแห้งไหมหรือก็เปิดน้ำก็บังคับยากอยู่จ้ะบ้านเฮามันเป็นอากาศร้อนเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นอากาศร้อนแล้วบัดทีนี้เราก็ต้องใส่ผ้าชิงแล้วก็ใส่น้ำคูลิมแพ็คฉีดซอยจ้ะผ้าชิงก็คือการบังคับทิศทางลมให้ถูกโตไก่ให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าพัดลมเฮา ตอนนี้เปิดอยู่4ตัวเฮาเปิดหลายตัวก็เปิดหลายตัวอยู่จ้ะแต่ลางเทื่อมันก็เอาบ่อยู่ก็ต้องใส่ผ้าชิงซอย มันเขาสิบังคับลมให้ลงใส่โตไก่คันเฮาบ่ใส่ลมก็สิไปทั่วฟาร์มจ้ะ มันก็ซอยได้ในระดับหนึ่งจ้ะ ก็ดีกว่าบ่ใส่เนาะจากพัดลมที่เคยเปิด5โต6โตตอนเป็นไก่ใหญ่6โตก็สิพออยู่ได้จ้ะแต่ว่าคันเฮาบ่ใส่แล้ว มันก็น้ำหนักบ่ดีจ้ะจากงวดที่แล้วบ่ได้ใส่ซิ่งจ้ะน้ำหนักบ่ดี เทียบกันใส่กันแล้วผ้าซิ่งก็ดีสำหรับ เลี้ยงไก่เนาะจ้ะเนาะไก่ใหญ่จ้ะ ไก่20มื้อขึ้นไปเนี่ยจ้ะ20มื้อ22 23มื้อ เราก็ต้องใส่ผ้าซิ่งจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็สิ เว้าให้ฟังส่ำนี้แหละจ้ะพาย่างเบิ่งไก่ซื่อจ้ะ จากที่เฮาเลี้ยงมา จากลงคลิปมื้อแรกมานะจ้ะเนาะได้23มื้อนี่แหละจากการเจริญเติบโตของเขา ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมจ้ะ